เคยลองคิดดูไหมครับว่าการเดินใช่ครับ การเดินธรรมดาธรรมดาที่เราทำกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันอาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยนะ ที่เชื่อมปัญญาอันลึกซึ้งของโลกตะวันออกกับโลกตะวันตกเข้าไว้ด้วยกัน วันนี้เราจะมาสำรวจกันครับ ว่ากิจกรรมที่ดูแสนจะเรียบง่ายนี้ มันซ่อนความหมายที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนเอาไว้ นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมด ทุกก้าวคือธรรมะ มันหมายความว่าการเดินเนี่ยไม่ใช่แค่การขยับแข้งขยับขาไปข้างหน้า แต่มันคือการภาวนา คือการเดินทางกลับเข้าไปสำรวจโลกข้างใน โลกในจิตใจของเราเอง คือแนวคิดแบบนี้เนี่ยในฝั่งตะวันออกเราอาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่นั้นนะสิครับ ที่น่าทึ่งก็คือ ปัญญาที่ว่าด้วยการเดินแบบเดียวกันนี้เนี่ย มันดันไปปรากฏอยู่อีกฟากหนึ่งของโลกด้วยเหมือนกัน และนี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวของเราจะน่าสนใจขึ้นอีกเยอะเลย เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เรามาเริ่มกันที่ฝั่งตะวันออกกันก่อนเลย กับความเข้าใจเรื่องการเดินในฐานะการปฏิบัติทางจิตวิญญาณ โดยเฉพาะในพุทธศาสนาครับ ถ้าพูดถึงการเดินในโลกตะวันออกนะฮะ สิ่งแรกที่หลายคนนึกถึงเลยก็คือการเดินจงกรม นี่คือการภาวนาในรูปแบบของการเคลื่อนไหวค่ะ คือเป้าหมายมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะเดินไปถึงไหน แต่อยู่ที่การฝึกฝนจิตใจของเราต่างหาก ฝึกสติ ฝึกสมาธิไปกับทุกๆก้าวที่เราเดิน และเป้าหมายจริง ๆ ของการเดินจงกรมคืออะไร หลักๆ เลยก็คือการดึงสติของเราให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะครับ ให้เรารู้ตัวทั่วพร้อมในทุกการกระทำ และท้ายที่สุดก็คือการมองให้เห็นว่าทุกการเคลื่อนไหว ทุกย่างก้าวเนี่ย มันคือหนทางที่จะพาเราไปสู่ความหลุดพ้นได้ โอเค นั่นคือฝั่งตะวันออกนะครับ ทีนี้เราลองข้ามฟากไปดูฝั่งตะวันตกกันบ้าง ซึ่งสำหรับที่นั่นแล้วเนี่ย การเดินถูกมองว่าเป็นเครื่องมือสำคัญเลยนะ ที่จะช่วยปลดปล่อยความคิดและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ขึ้นมา มีนักปรัชญาคนหนึ่งครับ ชื่อดังมากฟรีดริช นีเชอร์เขาบอกไว้ชัดเจนเลยว่า ความคิดดีๆ ความคิดที่ยิ่งใหญ่เนี่ย มันเกิดตอนเดินนี่แหละ เหมือนกับว่าการเดินมันช่วยปลดปล่อยความคิดของเราให้เป็นอิสระจากกรอบเดิมๆนะครับ หรืออย่างอีกคนหนึ่งฌองชักส์ รุสโซ เขาก็มองว่าการเดินเนี่ยมันคือการได้กลับมาอยู่กับตัวเองจริง ๆ นะ คือการพาตัวเองออกจากเสียงดัง ๆ ความวุ่นวายของสังคม แล้วกลับมาฟังเสียงข้างใน เสียงของหัวใจตัวเอง แต่ถ้าจะให้เข้มข้นขึ้นไปอีก ต้องคนนี้เลยครับเฮนรี่ เดวิด ทอโรสำหรับเขาแล้วเนี่ย การเดินมันแทบจะเป็นการแสดงออกเชิงขบถเลยนะ คือการปฏิเสธระบบบริโภคนิยมที่วุ่นวาย แล้วหันกลับไปหาคุณค่าที่แท้จริง กลับไปเชื่อมต่อกับธรรมชาตินั่นเอง แล้วก็มีอีกเคสที่น่าสนใจมาก ๆ คือเรื่องของอิมมานูเอล คานต์นักปรัชญาที่เป๊ะทุกเรื่อง ว่ากันว่าเขาจะเดินในเวลาเดิมเป๊ะๆทุกวัน จนเพื่อนบ้านใช้เป็นนาฬิกาได้เลย ซึ่งนี่ก็แสดงให้เห็นอีกมุมหนึ่งค่ะว่า การเดินเนี่ยมันคือการฝึกฝนจิตใจให้มีวินัย มีความเป็นระเบียบได้เหมือนกัน เอาล่ะ เราเห็นภาพของฝั่งตะวันออกแล้ว เราเห็นภาพของฝั่งตะวันตกแล้วคำถามคือ แล้วสองเส้นทางที่ดูเหมือนจะแตกต่างกันสุดขั้วนี้ มันมาเจอกันได้ยังไง นี่แหละครับ คือจุดที่น่าทึ่งมาก เพราะในยุคของเราเนี่ยมีงานวิเคราะห์ของดรสำราญ สมพงษ์ที่ใช้เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ ใช่ครับ ปัญญาประดิษฐ์นี่แหละ เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อเขียนทางปรัชญา เป็นพันๆชิ้น เพื่อสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสองโลกนี้เข้าด้วยกัน แล้ว เอ ไอ มันเจออะไร ลองดูนี่สิครับ ฝั่งพระตะวันออก เป้าหมายคือความสงบภายใน โฟกัสที่ปัจจุบัน แต่พอมาดูฝั่งนักปรัชญาตะวันตก เป้าหมายคือความคิดที่กระจ่างแจ้ง โฟกัสที่การใคร่ครวญชีวิตเห็นไหมครับว่า ถึงวิธีการและจุดสนใจจะดูต่างกัน แต่ลึกๆ แล้วเป้าหมายมันคือเรื่องเดียวกันเลย คือการใช้การเดินเพื่อเข้าถึงปัญญาและความจริง ดังนั้นพอเอาสองอย่างนี้มารวมกันปุ๊บ การฝึกสติแบบตะวันออก บวกกับการใคร่ครวญแบบตะวันตก มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เราเรียกกันทุกวันนี้ว่า ปัญญาแห่งสติ หรือที่ฮิตๆกันก็คือ mindfulness นั่นเองครับ ซึ่งมันสามารถเอามาปรับใช้กับชีวิตของเราได้จริง ๆ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ พอเรารู้ทั้งหมดนี้แล้ว มันสำคัญกับเรายังไง แล้วเราจะเอาแนวคิดนี้ไปใช้อะไรในชีวิตประจำวันได้บ้าง บทสรุปที่สำคัญที่สุดเลยก็คือประโยคนี้ครับ การเดินเนี่ยมันไม่ใช่การหนีปัญหาหรือหนีโลกภายนอกเลยนะ แต่ตรงกันข้าม มันคือการเดินกลับเข้าข้างในครับ กลับเข้าไปในใจของเรา เพื่อไปค้นพบความจริงที่ซ่อนอยู่ในทุกๆก้าว และสิ่งที่อยากจะย้ำที่สุดเลยก็คือ ปัญญาที่ว่านี้มันไม่ได้อยู่แค่ในวัดหรือในหนังสือปรัชญาหนาๆนะครับ แต่เป็นสิ่งที่เราทุกคนเข้าถึงได้ ไม่ว่าเราจะเดินไปทำงาน เดินเล่นในสวนสาธารณะ หรือแม้แต่เดินอยู่ในบ้าน ทุกก้าวเนี่ยมันสามารถเป็นการภาวนาได้หมดเลย สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ ให้กลับไปลองคิดกันดูนะคะว่า แล้วในก้าวต่อไปของชีวิตเราล่ะ จะมีความจริงอะไรซ่อนอยู่ให้เราได้ค้นพบบ้าง